กินข้าวแกงปลา
อืม
แกงปลาสงครามใส่ผักขี้ขมเด้อจ้า
งานตีกันตีเลย
ปลาหมูพายบ่จ้า ปลาหมูพายสงครามเด้อจ้าพ่อใหญ่เราไปใส่ปลาสงคราม
มาแล้ว
โอ้ย กินเบอร์ก่อนกินข้าวได้
อืม ก็บ่กิน
โอ้กินเบอร์
อย่าห้องเราดูแล้วสิหาย
เอาไป
ยายจะเบาสาวพิษณุโลก
เขาจะกินเบียร์เลยเขาจะกินรักเหล้า ของใครของค่อยหรือของเจ้าจริงเมื่อกี้น่ะ
ของยาย
เอาตัวหั่นล่ะ
ของมันปุระ ของยาย บ่มีสำคัญ
ยายให้จำเจียว แซ่บเนาะ
แค่นั้น
อืม
กินมาเลย
แซ่บแซ่บ แจ่วสูตรอุบลเด้อพี่น้อง
บ่เลี้ยว
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวบ้านห้องนะจ๊ะ
อุบลก็อุบลเด้อเป็นหยัง
อ่ะ อุบลอุบล ลืม
กินกับอัน เจ็บอันนี้ต้องต้องกินกับอย่างว่าต้มปลา
ที่บ่ได้กิน
เอาพวกให้อีซีเอา
เออหอยเจี๊ยบ
มันบ่กินดอก แกงปลาบ่กินดอก
จำกับปิ้งไก่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยแจ่วสูตรเมืองอุบล
ค่อยมาก
มึงจงไว้เราเหรอ
ปลานาเอิดในหม้อปลานางนะเนี่ยปลานางนะเนี่ย
ปลาบ่มีเกล็ดได้นี่สิ
ปลานางเด้อบ่แม่นปลานา
อ่ะ
อืมอืมเรากินปลาบ่มีเกล็ดค่ะ
สอเด้อพี่น้อง
ปลานาง
เดี๋ยวจะกินจักคำนี่ดอก
อืม บุญบ่ฮอดแล้วเจ้า
ผักขี้ขมพี่น้องเนี่ย
ปลานางนะจ๊ะ ผมเด้อจ้า
อืมแซ่บแซ่บ อืม คักๆ
บ่สิสูดฮ้อนๆบัดเย็นล่ะ
อืม ตั้งหม้อใหม่ไหมเจ๊
บ่ละ
ระหว่างมันเย็นเนาะ
เย็นเดียว
เนี่ยเขาเราเขาเชียม ตักต้มพักมากิน เบิด สงสัยเราคอเหรอ หลอกเห่าเขา
วันศุกร์ยังไงไอ้ซื้อมาให้เราคั้นมาให้ลูกเขยเรา
กินกันหลายคนแซ่บจ้ะพี่น้อง
อ่าค่ะลง
ลูกเขยเราอยากกิน
บ่เคยปล่อยหรอก
อืม มันแบบบ่แซ่บของ ไม่เท่าหวา
ไม่เท่านั้น
เข้าใจ
บอกมันเศร้าเว้าเนี่ย
แหน่
พันกลมมาแล้ว
บอกสาวนมเศร้าเว้าเนี่ยสาวนม
แรงเนาะ
เอาข้าวให้สาวนมกินด้วย
กินอิ่มแล้วมันอิ่มแล้วนี่ค่ะ
อ๋อ
เอาอยู่
อิ่มแล้วมีแห้ง
เอาอยู่เข้าหมักเลย
จังเนาะ
อ้าว
ขอบคุณพี่น้องเลยจ้าที่มารับชมรับฟังคลิปให้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจคลิปต่อไปนะจ้า
นมนมนม
คลิปนี้ขอลาไปก่อนด้วยค่ะ
เอาเนี่ย
สวัสดีค่ะ